างวัลที่1คือ5995งวดนี้เหมือนกันหนูจะบอก2ตัวที่หนูชอบมากที่สุดนะคะพิมพ์พร้อมล้างหน้าจอเลยค่ะ พิมพ์พร้อมล้างหน้าจอแคปเลขเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอีก5ซองยั่วๆในซองมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเขียนเบอร์ก่อน อ๋อเขียนเบอร์ยั่วๆอันนี้ซองอังเปานะเห็นขาวๆเนี่ยฉันหาซองแดงไม่ได้ไม่ใช่ซองพระป่านะเธอ เจ๊ซองพระป่าหรือเปล่าไม่ฉันหาซองแดงไม่ได้ฉันก็เลยเอาซองขาว ซองอะไรก็ช่างมันเถอะให้มันเป็นตังเถอะมาให้มันปรังเถอะเธอ พิมพ์พร้อมล้างหน้าจออย่าเพิ่งพิมพ์ พรุ่งนี้ happy birthday พรุ่งนี้วันเกิดด้วย ขอให้ปังรับวันเกิดนะเจ้าค่ะ หนูถูกหวยวันเกิดทุกปีเลย วันนี้หนูขอพึ่งใบบุญนะคะ ยังไงก็เมตตาหนู ตาดำๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็ หมดตังไปเยอะเลยไหว้ตรุษจีนปีนี้หุงของก็แพงพรุ่งนี้ปล่อยโชคลาภไปบ้างนะคะ พรุ่งนี้เทมาบ้างนะ พรุ่งนี้ก็ แบ่งๆมาบ้างนะคะโชคลาภนะคะ2 วันวันนี้ใช้ตังค์เยอะมากเลยไก่ตัวละ300แล้วครับพี่ค่ะ หมูโลละ300กว่าบาท หมดไปเยอะค่ะ ยังไงก็ฝาก แบ่งๆกันบ้างนะคะโชคลาภค่ะมาฝั่งนี้บ้างนะคะ ถึงว่าที่แล้วเราจะบนล่างก็เถอะนะเพจโดนปิดกั้นการมองเห็นแชร์ให้ด้วยนะคะ3แชร์หน้าเฟซนะเดี๋ยวเจอกันอังเปาอันนี้หมายเลข1นะคะ เขียนพี่ ไม่น่ารักเลย หมายเลข1สวัสดี16,000ค่ะ อันนี้หมายเลข2ไม่มีหน้ามาค่ะเจ๊ฟองเบียร์ไม่มีหน้ามาค่ะแจกคือแจกให้คือให้อันนี้หมายเลข3นะจ๊ะ อันนี้หมายเลข4นะคะ และสุดท้ายท้ายสุดนะเจ้าค่ะ อันนี้คือหมายเลข5มีทั้งหมดอีก5ซองนะคะเดี๋ยวเรามาเลือกกันระหว่างนี้หนูให้โชคลาภและงวดนี้เราจะไม่มีการจุดธูปใดๆทั้งสิ้นนะคะเราให้แค่นี้นะคะใบเดียวจริงๆงวดนี้เจ๊ฟองเบียร์ไม่มีการจุดธูปเพราะอะไรรู้ไหม เล่นตัวเหรออีเจ๊ เขาจุดกันทั่วบ้านทั่วเมืองมึงจะไม่จุดได้เยี่ยงไร ก็หยุดอีเหี้ยมันไม่เข้า ให้กูพูดตรงๆไหม พอกูจุดไม่เข้าด่ากูอีกแล้ว เฮ้ เอาที่มันเข้าอ่ะ โทรศัพท์คุณอุณหภูมิสูงจนเกินไป ขอโทษค่ะสูงใช่ไหม อ่ะโอเคพูดตามตรงสาเหตุที่ไม่ได้จุดเพราะไม่ได้ว่าแม่นหรืออะไรเพราะว่าจุดมาไม่เคยเข้าเลย และจะจุดละไมเราก็ไม่จุดแล้วก็พักก่อน เอาแบบว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยว feel มาเดี๋ยวจุดเอง เดี๋ยว feel มาเดี๋ยวมาเองอะไรที่มันเข้าอะไรที่มันดีแล้วก็เอาตรงนั้นแหละเนาะใช่ไหมไม่จุดค่ะเดี๋ยวจุดเดี๋ยวไปเป็นเลขอื่นชิบหายเขาด่าอีก เลขอันเพิ่มไม่เอาแล้ว พูดถูกไหมเดี๋ยวถ้าหนูจุดอันเพิ่มอีกเดี๋ยวไปตรงกับเลขใครเขาอีกเดือดร้อนแล้วด่าเจ้ฟองเบียร์แยะ ใช่ไหมแม่ เหนื่อยว่ะ แคปเจอ หนูชอบนะฟังดีๆใครแคปแล้วพิมพ์รวย หนูชอบนะ ชอบมากชอบไหม หนูชอบ83และ87 2ตัวนี้หนูชอบเหมือนงวดที่แล้วหนูชอบ9597มันออกบนคือ5995หนูชอบ87 83ค่ะแม่ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยรอเรือวอแหวนและก็ยอยักษ์นะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยค่ะแม่อุ้ยปังนอนไลฟ์สดเจ้ฟองเบียร์นี่ทำไมมัน Happy New Year กันมากเลยอ่ะ happy ตรุษจีนกันมากเลยอ่ะจ้า รวย นะคะ กลุ่มฟรีเข้าได้เลยด้านหน้าโปรไฟล์ค่ะ นอนกันหรือยังเนี่ยเธอ แค่นี้ไป เดียวจบ อ่ะนี่ให้ดูใหม่
正月里是十月，家家户
โอ้ยเมื่อก่อนคนดูเป็นแสนนะทีนี้คนดูแค่นี้เหรอไม่เป็นไรเพจมันโดนปิดกั้นเราก็ไม่รู้ทำไงนะแม่เนาะ
年好，今年更比往年好，恭喜你，恭喜你，恭喜你，今年更比往年好，正月里。
สักครู่นะจ๊ะคุณแม่ กูได้อยู่ มา อ่ะหนูไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งหนูขอชี้แจงแป๊บหนึ่งนะคะในเรื่องของกล่องสุ่มไปหมดแล้วนะวันนี้ไม่มีค้างแล้วนะคะไม่มีอยู่ที่เราแล้วนะคะ กล่องสุ่มออกไปหมดแล้วนะ อ่ะโอเคขออนุญาตนะคะคุณแม่ขาหนูขออนุญาตเปิดเพิ่มนะคะ เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันเกิด ของหนูเอง ก็บอกเป็นบุญก็แล้วกันบอกเป็นบุญบอกเป็นอกุศล นะคะ บอกเป็นบุญบอกเป็นกุศลก็แล้วกันก็โดยส่วนตัวแล้วส่วนตัวหนูนะหนูทำบุญทุกเดือนอยู่แล้วคือหนูทำบุญอะไร หนูทำบุญให้กับนะคะมูลนิธิบ้านหมาจรจัดบ้านน้องหมาบ้านน้องแมวที่เขาขาดในเรื่องของ อาหารขาดในเรื่องของค่ารักษา นะคะทำบุญช่วยเหลือน้องหมาน้องแมว เพราะฉะนั้นแล้วไร้นี้ไม่ได้มาขอเงินลูกค้าแบบฟรีๆอันนี้ ได้บุญด้วย วันนี้ใครที่ F แผ่นทองท้าวเวสสุวรรณนะคะ1แผ่นแบบนี้ใครอ่ะแผ่นทองท้าวเวสสุวรรณนะคะตัวนี้เคลือบบัตรเรียบร้อยแล้วด้านหลังจะมีสิ้นจีวรและลงอักขระเรียบร้อยแล้วผ่านพิธีการปลุกเสกมาแล้วหนูเปิดให้นะ99 บาทจัดส่งฟรีและใครที่ F ในไลฟ์นี้ เราจะหักยอดจากการ F มา30 บาทสมมติ ว่าแม่ F มา99 บาทใช่ไหม ส่งฟรีหนูก็จะหักยอดจากคุณแม่มา30 บาทเพื่อเอาไปทำบุญในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้วันเกิดด้วยพรุ่งนี้จะไปทำบุญ ได้แผ่นทองท้าวเวสสุวรรณด้วยได้บุญด้วยนะคะ ยอด1แผ่น99 บาทจัดส่งฟรีและ นะคะเราจะหัก30 บาท เพื่อไปทำบุญบริจาคให้กับบ้านน้องหมาน้องแมวที่เขานะคะขาดในเรื่องของอาหารขาดในเรื่องของค่ารักษานะคะแมวกว่า100ตัวและหมามากกว่า300ชีวิต ใครรับนะคะตัวนี้แผ่นทองนะคะรหัสรอเรือ8ค่ะ รอเรือ8นะคะตัวนี้ได้บุญด้วยนะคุณแม่99 บาทเราหัก30 บาทจากยอดที่คุณ แม่เอฟมานะคะนำไปทำบุญบริจาคให้กับบ้านน้องหมาน้องแมวที่ขาดในเรื่องของอาหารแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลนะคะ อ่ะโอเคใครจะ F ใครไม่ F ไม่เป็นไร เพราะว่า ถามตรงๆพูดตรงๆขาย99 บาทไม่ได้รวยหรอกเพราะเนี่ยเมื่อกี้แจกไป 3,000 แล้ว แจกไป 3,000 แล้ว ไม่ได้หวังขายรวยหวังแค่ให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันในครั้งนี้ นี่เดี๋ยวจะแจกอีก5ซองเนี่ย กี่บาท ขาย99 บาทนะถามรวยไหมเนี่ยแบ่งไปอีก30 บาทไปทำบุญอีกเนี่ย นะคะรหัสนะคุณแม่ รอเรือ8นะคะ99 บาทจัด ส่งฟรี หมดแล้วหมดเลยนะ เหลืออีก100 แผ่นค่ะ อ่ะโอเคใครรับก็รับก็พิมพ์มารอเรือ8อ่ะ3แชร์แชร์เลยอ่ะไม่ต้องแชร์แล้วพิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลย พิมพ์เบอร์มาตามด้วยชื่อเล่นมาเลยมาเล่นเกมกันสนุกสนุกดีกว่ามาเล่นเกมกันสนุกมาเล่นเกมกันเถอะ มาเล่นเกมกันเถอะ มาเล่นเกมสนุกสนุกกันเถอะหมดแล้วหรอลูก หมดแล้วหรออ่ะหนูขอเปิดให้อีกรอบหนึ่ง หมดแล้วจ้าหมดแล้วแอมซ